รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมบันทึกการเดินทางโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก
ถ้าพูดถึงความหนาวเย็น เราจะนึกถึงความโรแมนติกของบรรยากาศในหน้าหนาว ไม่ว่าจะเป็นลมหนาว สายหมอก ดอกไม้บาน บรรยากาศอย่างนี้ น่าพาคนที่รักออกไปเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ปีนี้อากาศหนาวเป็นพิเศษเลยนะคะเชื่อว่าอากาศหนาวขนาดนี้ท่านผู้ชมคงพากันไปสัมผัสลมหนาวตามสถานที่ต่างๆค่ะ และมีสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่นิยมไปกันนั่นก็คือการไปดูซากุระเมืองไทยที่ตอนนี้นะคะกำลังบานสวยสะพรั่งมากๆเลยค่ะ ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ต้องไปดูกันนะคะ ตอนนี้ สวยหวานเจี๊ยบมากเลยค่ะ
ซากุระเมืองไทยหรือดอกนางพญาเสือโคร่งมีให้ชมความงามหลายที่ เช่นที่ ขุนช่างเคี่ยน ขุนแม่ยะ ขุนวาง ดอยอ่างขางที่จังหวัดเชียงใหม่ และดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงราย ซึ่งสถานที่ทั้งหมดนี้อยู่ทางเหนือ แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราขับรถจากกรุงเทพเพียงแค่ 3-4 ชั่วโมง คุณจะได้เจอกับซากุระเมืองไทยที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ นอกจากบรรยากาศอันแสนอบอวลด้วยไอหมอกหนาวๆแล้ว เพชรบูรณ์ยังมีที่เที่ยวอีกมากมาย ซึ่งวันนี้คุณวิวิมลรัตน์จงรัตนเมธีกุล เซเลบริตี้สาวสวย จะมาร่วมบันทึกประสบการณ์ในการเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ที่แรกนะคะที่เราควรจะแวะไปสักการะนั่นก็คือศาลหลักเมืองค่ะ และยังมีสถานที่หนึ่งค่ะที่บ่งบอกถึงความเป็นมาของเมืองเพชรบูรณ์ได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือวัดมหาธาตุแห่งนี้นี่เองค่ะ
ช่วงเปิดไดอารี่ ร่วมบันทึกการเดินทางโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน
จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดในฝันอีกหนึ่งจังหวัด ที่นักท่องเที่ยวอยากมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวสักครั้ง เพราะความสวยงามของเมืองเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณวิมลรัตน์จงรัตนเมธีกุล จะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามของเมืองเพชรบูรณ์กันค่ะ
ก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวกันในสถานที่ต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะวีแนะนำค่ะว่าเราควรจะมาเที่ยวรอบเมืองเพชรบูรณ์กันก่อนค่ะเพราะว่าในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะคะก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความสงบและก็มีบรรยากาศสบายๆค่ะเราน่าจะมานั่งรถชมเมืองกันสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ และที่สำคัญค่ะที่นี่นะคะยังมีวัดวาอารามที่เหมาะกับการไปสักการะบูชาเพื่อเสริมบารมีและก็ความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเราค่ะ เอาละค่ะที่แรกนะคะที่เราควรจะแวะมาสักการะนั่นก็คือศาลหลักเมืองค่ะที่เราต้องมาที่นี่นะคะเพราะว่าศาลหลักเมืองก็เปรียบเสมือนเจ้าของบ้านค่ะ ถ้าเราจะแวะไปบ้านใครสักคนหนึ่งนะคะเราก็ควรจะแวะไปสวัสดีเจ้าของบ้านกันก่อนค่ะและที่สำคัญนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะคะก็มีศาลหลักเมืองที่แตกต่างจากศาลหลักเมืองที่จังหวัดอื่นค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะศาลหลักเมืองไม่ใช่ไม้ค่ะแต่เป็นหินทรายและที่สำคัญนะคะเป็นศิลาจารึกอีกด้วยค่ะ ซึ่งจากการศึกษาทางประวัติศาสตร์แล้วนะคะหลักเมืองเนี่ยที่ตั้งอยู่ณที่แห่งนี้นะคะถูกค้นพบที่สีเทพค่ะจะเห็นได้ชัดนะคะว่ามีความเกี่ยวโยงกับเมืองเพชรบูรณ์ได้อย่างเด่นชัดเลยทีเดียว และยังมีอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่บ่งบอกถึงความเป็นมาของเมืองเพชรบูรณ์ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือวัดมหาธาตุแห่งนี้นี่เองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้ประกาศให้เป็นพระอารามหลวงหรือว่าวัดหลวงนั่นเองค่ะ ภายในนะคะมีเจดีย์รูปทรงพุ่มข้าวบิณฑ์สมัยสุโขทัยค่ะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะและยังมีหลวงพ่อเพชรมีชัยอีกด้วยค่ะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะท่านทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้เนี่ยคงสร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ทางกรมศิลปากรนะคะก็ได้บูรณะพระเจดีย์องค์นี้ค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะที่ยอดของเจดีย์เนี่ยได้ถูกฟ้าผ่าแล้วก็หักไปแล้วค่ะไม่อย่างนั้นนะคะเราคงจะได้เห็นเจดีย์ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามมากกว่านี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทานของอร่อยของเมืองเพชรบูรณ์นั่นก็คือขนมจีนเส้นสด และถ้าใครนะคะชอบมะขามหวานนะคะแล้วก็อยากซื้อมะขามหวานที่มีคุณภาพดีรสชาติอร่อยนะคะต้องมาที่งานเทศกาลมะขามหวานที่จังหวัดเพชรบูรณ์เท่านั้นค่ะ
ช่วงต้อนรับขับสู้ ร่วมบันทึกการเดินทางโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน
คุณผู้ชมคะโบราณเขาว่าไว้ว่ากองทัพนี่ต้องเดินด้วยท้องจริงที่สุดเลยค่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะไปตะลุยกันต่อนะคะเราต้องลองท้องกันก่อนค่ะวันนี้วีก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่ร้านขนมจีนที่เป็นร้านต้นตำรับของเมืองเพชรบูรณ์โดยแท้นั่นก็คือร้านป้าบุญมีค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะวีก็อยู่กับป้าบุญมีค่ะสวัสดีค่ะป้าบุญมีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นคนอื่นบอกว่าขนมเส้นป้าบุญมีป้าบุญมียังดูสาวอยู่เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
ค่ะขนมเส้นเนี่ยมีความแตกต่างกับขนมจีนยังไงบ้างคะป้าบุญมีคะ
แต่ก่อนคนเพชรบูรณ์เขาเรียกว่าขนมเส้น แต่นี้เขาเรียกว่าขนมจีน
ค่ะ อ๋อคือจริงๆแล้วคืออันเดียวกันแต่ว่าชาวเพชรบูรณ์เขาจะเรียกว่าขนมเส้น
ค่ะอันเดียวกันค่ะ ขนมเส้นค่ะ
ป้าบุญมีขายขนมเส้นมานานขนาดไหนแล้วคะ
ตั้งแต่หาบเร่ขายค่ะ
หาบเร่ขายหาบเร่ขายนี่ต้องย้อนกลับไปกี่ปีคะ
ตั้งแต่จานละ2 บาทนะคะ
ค่ะเยอะ
30 ปีแล้วค่ะ
30 ปีแล้วที่ขาย
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ก็มีร้านใหญ่โตแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีขนมเส้นทั้งหมด7สี
ค่ะ
ค่ะแต่ละสี
จะเป็นสีสมุนไพรค่ะ
ค่ะแต่ละสีเป็นทำมาจากอะไร
สีม่วงจะใส่ดอกอัญชันแบบนี้นะคะ
อัน
ค่ะ
ดอนชันค่ะสีที่หนึ่งสีที่สอง
ค่ะแล้วก็สีส้มจะใส่น้ำแตงโม
สีส้มใส่น้ำแตงโม
สีเหลืองจะใส่ฟักทอง
สีเหลืองใส่ฟักทอง
สีเขียวใบเตย
เขียวใบเตย
ชมพูเข้มจะใส่แก้วมังกรข้างในเป็นสีแดงนะคะ
สี อ๋อสี
จะเป็นสีสมุนไพรทั้งล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีสีขาวก็เป็นสีปกตินะคะต้องทำ7สีแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ค่ะ ทุกวันค่ะ
เพราะว่าอะไรคะเพราะไหมคะ
ลูกค้าชอบค่ะ
เพราะว่าสีสัน
เพราะว่าเป็นสมุนไพรค่ะ
อ๋อแล้วดูสีสัน
สีสันก็สวยค่ะ
น่าทาน
ค่ะ
และที่เด็ดที่สุดเลยนะคะของที่นี่ก็คือของที่หาทานยากมากๆเลยค่ะนั่นก็คือไก่โอ่งนะคะเป็นของแบบโบราณเลยค่ะแล้วระหว่างขนมจีนเส้นสดกับขนมจีน หมักนี่มันต่างกันยังไงบ้างคะ
เส้นสดนี่เส้นจะไม่เหนียวค่ะ
เส้นจะไม่เหนียว
ถ้าแป้งหมักนี่เส้นจะเหนียวนิ่มเส้นเล็กค่ะ
อ๋อแต่ว่าเส้นสดเนี่ยที่ร้านก็คือจะทำสดๆเลยเหรอคะ
ทำสดๆเลยค่ะโรยสดๆเลยค่ะ
ต้มหน้าร้านเลย
ค่ะต้มหน้าร้านแล้วก็บีบให้เห็นเลยค่ะบีบสดๆเลยค่ะ
ให้เห็นกันเลย แต่ถ้าเป็นแบบเส้นปกติที่เราทานจะเป็นแบบเส้นหมักแล้วก็ออกรสเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ขายราคาจานเท่าไหร่คะ
ขายเป็นกระจาดค่ะกระจาดแบบนี้ก็80 บาทพร้อมน้ำยา3หม้อเลยค่ะ
เป็นแบบ
เติมได้ตลอดเลยค่ะ
บุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยเหรอคะทานไม่อั้นเลยคือวิเข้ามานี่วิทานแบบว่าจนอิ่มเลย
บุฟเฟ่เลยค่ะ ค่ะ
ทานได้เรื่อยๆผักก็ไม่อั้น
ค่ะ ไม่อั้นค่ะเติมได้ตลอดค่ะ
น้ำยาก็ไม่อั้นเส้นก็ไม่อั้น
ไม่อั้นค่ะ
ว่าแล้วก็ท้องร้องพยาในท้องเรียกร้องอยากให้ทานขนมจีนแล้วขออนุญาตทานเลยนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
รสจัด
ใครที่ชอบรสจัดจ้านนะคะแล้วก็เขาเรียกว่า ชอบเผ็ดสักนิดนึงก็จะเหมาะกับน้ำยาป่านะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากทานให้อร่อยก็จะต้องมีเครื่องเคียงก็จะมี
ค่ะ
ไข่ต้มนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นปลาลวกแล้วก็มี
ลูกชิ้นปลา
หมูย่างรวมไปถึง กุนเชียงด้วยแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผัก
กุนเชียง ค่ะ
ป้าบุญมีคะถ้านักท่องเที่ยวอยากจะมาลองชิมขนมจีนเส้นสดแล้วก็ไก่โอ๊ตที่แสนอร่อยแบบนี้จะมาได้ที่ไหนคะ
มาที่ลมเก่านี่แหละค่ะจากลมสักมาที่ร้าน10
ค่ะ
กิโลค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับอบตนาแซงค่ะ
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะถ้าใครอยากมาทานขนมจีนแสนอร่อยแบบนี้นะคะก็มาได้ที่ร้านป้าบุญมีค่ะและในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะก็จะมีเทศกาลขนมจีนอีกด้วยค่ะก็ลองมากันได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณป้าบุญมีมากๆเลยค่ะที่ให้วีได้มาทานขนมจีนแสนอร่อยแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะป้าบุญมีค่ะ
ช่วงปลขอบอก รู้หรือไม่ว่าขนมจีนไม่ได้มีแต่ในเมืองไทย ประเทศเพื่อนบ้านของเราเขาเรียกขนมจีนหรือขนมเส้นว่าอะไรกันบ้าง เวียดนามมีเส้นคล้ายขนมจีนเรียกว่าบุ๋นนิยมกินกับน้ำซุปหมูและเนื้อ ซึ่งเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของเว่เรียกบุ๋นบ่อเหว ลาวเรียกขนมจีนว่าข้าวปุ้น นิยมกินกับน้ำยาปลาหรือน้ำยาเป็ด ทางหลวงพระบาง กินกับน้ำยาผสมเลือดหมู เรียกน้ำแจ๋ว กัมพูชา เรียกขนมจีนว่านมปันเจาะ นิยมกินกับน้ำยาปลาร้า พม่า มีอาหารประจำชาติเรียกโมฮิงกา ซึ่งมีลักษณะคล้ายขนมจีนน้ำยาปลาของไทย มาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งที ต้องไม่พลาดของดีประจำจังหวัด นั่นก็คือมะขามหวานเมืองเพชรนั่นเองค่ะ ซึ่งในทุกๆปีที่นี่เขาก็จัดงานมะขามหวานเทศบาลเพชรบูรณ์ ซึ่งก็มีขบวนแห่รถธิดามะขามหวานที่สร้างสรรค์และงดงามตระการตามากๆเลยค่ะ
โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเทศกาลมะขามหวานประจำปีนะคะ ของเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ และเทศกาลนี้นะคะจะจัดเป็นประจำทุกปีค่ะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี่เองค่ะ แล้วก็จะได้เลือกซื้อมะขามหวานนะคะ ที่รสชาติดีมีคุณภาพแถมราคาเป็นกันเองอีกด้วยค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะคะ หลังจากที่ตะลุยไปหลากหลายสถานที่มากๆเลยในวันนี้นะคะ ก่อนกลับค่ะ มีขอตัวไปซื้อมะขามหวานฝากคนที่บ้านก่อนนะคะ พี่มาจากไร่อะไรเอ่ย
วีรพงศ์ค่ะ
วีรพงศ์
ค่ะทางขึ้นเขาค้อค่ะ
ทางขึ้นเขาค้ออ๋อไร่อยู่ที่เขาค้อนี่เองนะคะ
ค่ะ
เวลาเราจะเลือก มะขามเนี่ยว่ามันมะขามไหนหวานเราจะเลือกยังไงอะคะเราจะสังเกตได้ยังไงบ้าง
ถ้าสีทองนี่ฝักมันจะออกสีออกแดงๆแล้วก็ฝักกลม
สีออกน้ำตาลแดงๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะวิธีการเลือกนะคะที่พี่เขาบอกนะคะ คือให้เลือกฝักที่กลมๆค่ะ แล้วก็อ้วนๆแบบนี้
ค่ะ
จะหวานค่ะแต่ถ้าเป็นออกแบนๆแบบนี้นะคะ
ก็เปรี้ยวนิด
จะออกอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงคะว่ามะขามหวานแบบแท้ๆของเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยเขาเลือกกันยังไง
ๆก็ต้องมาซื้อที่เพชรบูรณ์ถึงจะได้มะขามหวานของเพชรบูรณ์ค่ะถ้าซื้อที่อื่นนี่ก็ไม่ทราบ
ค่ะ ไม่ใช่ อ๋อ
ต้องมาซื้อในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ต้องมาซื้อในจังหวัดเพชรบูรณ์เท่านั้นถึงจะเป็นของแท้
ค่ะ จ้า <laughs> ค่ะ
จากเมืองเพชรบูรณ์ ค่ะพี่ขออนุญาตชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
หวานค่ะ
นอกจากจะมีมะขามเป็นฝักๆขายแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ก็มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ที่เพิ่มรายได้ให้กับผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ และถ้าใครนะคะ ชอบมะขามหวานนะคะ แล้วก็อยากซื้อมะขามหวานที่มีคุณภาพดีรสชาติอร่อยนะคะ ต้องมาที่งานเทศกาลมะขามหวานนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เท่านั้นค่ะ เพราะว่า 1 ปีมีครั้งเดียว แล้วก็จัดเป็นประจำทุกปีอีกด้วยค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ สถานที่ท่องเที่ยวที่คุณอยากให้เราไปร่วมบันทึกการเดินทางคือที่ไหน เพราะอะไร หนึ่งท่านที่ตอบได้โดนใจ จะได้รับรางวัลแว่นตากันแดดนีโน่มูลค่า 5,000 บาท และอีก 5 ท่านที่ส่งมาร่วมสนุกกับทางรายการ จะได้เสื้อสุดเท่จากอีซูซุค่ะ และนี่ก็คือบันทึกการเดินทางประสบการณ์ครั้งแรกของคุณวิวิมลรัตน์ ทุกครั้งที่เราได้ออกเดินทางท่องเที่ยว ก็เหมือนประสบการณ์ที่เติมเต็มชีวิต ให้มีเรื่องราว มีความทรงจำกับสถานที่ที่เราได้ไปสัมผัส และทำให้เรานั้นอยากกลับมาอีกครั้ง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมกับบันทึกการเดินทางของเราในวันนี้ อย่ามัวแต่ฝันออกมาทำให้มันเป็นจริง และสนุกไปกับการเดินทางนะคะ แล้วมาร่วมบันทึกไดอารี่ของคุณและแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ